ขอบคุณค่ะ
กับเท้าย่าโมกินไปจนถึงปากใต้
ใช่ค่ะ
จากอีสานกินก็ไปถึงทางเหนือ
ค่ะ
เนี่ยไปเจอสาวกระแตเข้า
ใช่ค่ะ
แกกระแตก็ประกวดโน่นเวทีโน่นนี่เหมือนกัน
ค่ะ
เพลงอะไรสู้เขาได้ไหมตอนนั้นเคยสู้กันไหมของเพลงของตัวเองเคยสู้กับเท้า
ก็ตอนนั้นก็ร้องเพลงของแม่พึ่งตลอดอะค่ะก็เจอกัน
เจอกันบ้างเอากินกันชนะกันบ้างแพ้กันบ้างกระแตเอาเพลงนี้สู้ตั้งแต่เด็กๆกันแหละครับลองดูนะฮะเอาเพลงอะไรเจอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเพลงนี้ก็
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวั่นฝากรำพัน ถึงเพชรบุรี
หวานมากอ่ะ สุดยอดเลย
สาว
เศร้า
อะไรนะ
ขนลุกเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆครับ
แต่ส่วนมากหนูอยู่กับพี่สาวพี่สาวหนูจะร้องไม้ขันหมาก
เอาไม้ขันหมากก็
อันนี้
ใช่ค่ะ
ด้วย
เป็นหวัดกันหมดเลยเพราะว่าตากฝนร้องเพลงกัน
ใช่เหรอ
อย่าเลย
เราตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะพี่จะร้องให้ฟังค่ะ
หวัด
ร้องให้มานะไม้ขันหมากนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่นี่แหละครับก็คือสาวเพชรบุรีสาวเหนือ
ครับ
มาหยิบเอาเพลงสาวเพชรบุรีไปกินทางเหนือโน่นน่ะ
ใช่
ชนะมาหลายเวทีในขณะที่สาวภาคกลางหนูเล็ก
ขา
เอาเพลงอะไรไปกินเวทีอื่นก็บ้างเนี่ย
เอาปะ
ตอนนั้นนะเพลงอะไรเพลงนี้เป็นเพลงหากินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กี่เวทีแล้วก็ไม่รู้
จริงๆก็จะมีเพลงของเพลงโรงแรมใจกับเหมือนของยอม
แต่แน่ๆก็คือเพลงนี้แหละใช่ไหมเพลงอะไรเชิญฟังเลยครับ
โอ้
เต้นด้วยนะเต้นด้วยนะ
มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้านแม้ใครเดินผ่านเชิญผ่านกันได้ไม่ห่วง ป้ายเขียนเอาไว้แค่ปลอดคนลวงเจ้าบ้านยังนอนช้ำสูงถูกทวงดวงใจเป็นแผล
ไม่ทราบท่านผู้ชมจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าว่าฟังไปขนลุกไปทุกเพลงร้องเพลงดีมากพวกนี้คือไม่ใช่เล่นๆแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นักร้องลูกทุ่งไม่ใช่
หน้าตาสวย
ไก่กาอาราเล่ เดียวแล้วไม่นะฮะ
เขาเก่ง
อันนี้เขาขายสวยนะคะ
สวยด้วย
ขายสวย
ขายหน้าตาเขาขายหน้าตา
ที่เข้ามาเป็นนักร้องได้เพราะว่ารูปร่างหน้าตาโดยเฉพาะ
เดี๋ยวมาฟังเขาคนสุดท้ายแล้วกันคนนี้ฟังเขาคนสุดท้ายอลิส
ตอนอยู่ที่ภาคอีสานนะคะเขามีชื่อค่ะที่นี่ชื่ออลิสนะอยู่บ้านชื่ออีลาไม่ มาอยู่อาสยามอลิสอลิส
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเพราะว่าเมส
อีลาต้องพูดอย่างนี้อีลา หน้าไม่เข้าเลยนะ น้องน่ารัก
มันอาจจะเป็นอลิสลาก็ได้อลิสา
เป็นน้องใหม่ค่ะเป็นน้องใหม่ของพวกเรา
หนูก็เป็นน้องใหม่ค่ะก็ยังไม่มีผลงานนะยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอให้ได้สักครึ่งหนึ่งของพี่ก็ยังดีนะ
คือนี่ จะถล่มตัวไปถึงไหนลองดู
แต่คือหนูก็มาจากสายสตริงก่อนนะก็เลยไม่ค่อยได้เจอพี่ๆแต่ส่วนมากก็จะเจอพี่ใบเตยก่อนเพราะว่าพี่เตยเนี่ยเขาร้องทั้งเพลงสตริงแล้วก็เพลงลูกทุ่งค่ะ
น้องจะถนัดสากลถนัดสตริงแล้วก็แต่ใจรักลูกทุ่ง
แต่ใจรักลูกทุ่งดูใจเธอก่อนมาดูใจเธอก่อนเธอรักลูกทุ่งด้วยใจดูใจก่อน โลก ดูซิว่าจะเป็นเพลงอะไรเชิญเลยครับอลิสครับเชิญ
ตื่นเต้นจังเลย
อย่าลืมโหวตให้เธอด้วยนะ
ไม่ใช่เอฟ
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยัง ต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ วิ่งหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เมื่อชีพวัน และคนร่วงเลย
มิใช่ธรรมดาจริงๆลูกตาลลูกตาลเพลงหากินของลูกตาลตั้งแต่เด็กๆคือเพลงอะไร
แสงสุริยาจวลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไพเอ็นไว้โยกลมชอยบอกพัดเลี้ยวเลี้ยวมา จักจันเรไร ริงร้องกองพนาจวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่า ดนตรี สวรรค์
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าได้ขึ้นไปเจอพวกพี่ๆพวกนี้ก็ไม่แน่ว่ามีหนาวไงเนาะ
ก็หนาวเหมือนกัน
โอ้โหตะวันลับฟ้านะครับของคุณพุ่มพวงนะครับ
แล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่อยากจะบอก เราได้ทุกแนวเลยนะคะ
ทุกแนวเลยเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงสากลหมอลำอะไรคุก
ได้หมดเลย
จีนได้หมด
เอาลูกทุ่งก่อนแล้วกัน
เอาลูกทุ่งก่อนค่ะ
ตอนที่ยังผอมๆอยู่ตอนนั้น ร้องเพลงอะไรตอนเด็กๆตอนที่บางๆ
ขออนุญาตนิดนึงเพราะเวลาหนูร้องที่ไรหนูตกรอบทุกทีเลย
เพลงที่ทำให้กระต่ายตกรอบคือเพลงนี้ครับ ร้องทีไรตกรอบทุกทีแหละครับลองดูนะฮะ เฮ้ย
ดูลงไปด้วยอ่ะ
น้ำยาล้างหัวเทป
ดีว่าถุยนะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่เป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริ่ม ทั่วโลกลาขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิม ถึงความ ดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการ
แต่ว่า
เสียงเพราะมาก
เดี๋ยว โหทำ ไม
หนูบอกแล้วว่าหนูร้องไม่พอ
พอไหมคะพอไหมคะ
จริงๆจริงๆหนูไม่ค่อยถนัดลูกทุ่งค่ะ
เอาเหรอ นี่ขนาดไม่ถนัดใช่ไหมคะ
บาจริงๆจริงๆก็ชนะมาหลายเวทีอยู่เหมือนกัน
ถนัดเพลงอะไรคะ
ถนัดหมอลำค่ะ
เป็นสาวเหนือเป็นกรลำได้ไง
โอ้ยคนเหนือกับคนอีสานคือกัน ขออนุญาตร้องเป็นหมอลำได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับลองดู
อย่างที่รู้ๆกันนะคะหมอลำจะมีแกงอ่อม เพราะฉะนั้นหนูขอ ขึ้นเป็นอ่อมนะคะ
อ๋อก็เลยออก
อ่อม Beautiful Sunday Yesterday one more ติดชึงติดชึงติดชึงอย่ามาดึงของข่อยอย่ามาดึงของข่อยข่อยจักกระเดียมของข่อยของข่อยของข่อยแล้วมาแบนขี้เกียมข่อยจักกระเดียมอย่ามาดึงของข่อยเสื้อขาดต้องวงแตงแหวงอ่ะข่อยต้องแตงอยู่ไหนกางเกงของข่อยแล้วมาแบนของใครจะเล็กจะใหญ่มันก็ของข่อยเองอ่ะของข่อยแล้วมาเป็นจังไสของข่อยแล้วมาเป็นจัง